ทรงรำพึงอยู่ได้ทรงเห็นเหตุนี้ว่า มานพนี้ จักทำจิตให้เลื่อมใสในเรา ทำกาละแล้ว
แม่ นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง แม่ก็ห่วงห่วงลูกแต่หลัง ยังนอนเปล แม่ เราเฝ้าโอ รัก กล่อมลูกน้อยนอนเปล ไม่ห่างกันเห ไปจนได้ แต่เล็กจนโต แม่ถนอม แม่ไม่พร้อมย่อมเกิดจากรักลูกปักดวงใจ
พราหมณ์จะถามว่าท่านไปเกิดในภพใด เทพบุตรก็จะตอบว่าในภพดาวดึงส์
โดดไม่ไหว
เมื่อพราหมณ์ถามว่า เพราะทำกรรมอะไร เขาจะบอกว่าเขาเกิดเพราะจิตที่เลื่อมใสในเรา พราหมณ์จะถามเราว่า ขึ้นชื่อว่า ความทำจิตให้เลื่อมใสในพระองค์เท่านั้น แล้วไปเกิดในสวรรค์มีหรือที่นั้น เราจะตอบเขาว่า ไม่มีใครอาจจะกำหนดด้วยการนับได้ว่า มีประมาณเท่านั้นร้อยหรือเท่านั้นพัน หรือเท่านั้นแสนดังนี้แล้ว จากภาษิตคาถาในชนบท
รู้ว่าไงมาสายอะหนูมาสายมา
ในการจบคาถาความตรัสรู้จะมีแก่สัตว์ประมาณ แปดหมื่นสี่พัน มัจฉกุฏลีเทพบุตรจะเป็นพระโสดาบัน ถึงอจินกะปุพกพราหมณ์ก็เหมือนกัน อาศัยกุลบุตรนี้ความบูชาธรรมเป็นอันมากจากมีด้วยประการฉะนี้ ในวันรุ่งขึ้น ทรงทำความปฏิบัติชำระพระสรีระเสร็จแล้ว อ่านภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่แวดล้อมแล้วเสด็จเข้าไปสู่กรุงสาวัตถีเพื่อบิณฑบาต เสด็จถึงประตูเรือนของพราหมณ์โดยลำดับ ในขณะนั้นมัทธกุฏลีมานพกำลังนอนผินหน้าไปข้างในเรือน
ตัว
พระศาสดาทรงทราบว่า
ตัวเล็กคนสวย
ไม่เห็นพระองค์
ให้แม่ถือเดี๋ยวแม่แม่แม่ให้อ่าจ้ะ
จึงได้เปล่งรัศมีไปวาบหนึ่ง มานพคิดว่านี่แสงสว่างอะไร จึงนอนพลิกกลับมา เห็นพระศาสดาแล้วคิดว่า
แม่ยิ้มไว้ยิ้มไว้นะจ๊ะ
เราอาศัยบิดาเป็นอันธพาล จึงไม่ได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเห็นป่านนี้แล้ว ทำความขวนขวายด้วยกาย หรือถวายทานหรือฟังธรรม เดี๋ยวนี้แม้แต่มือสองข้างของเรา ก็ยกไม่ไหว กิจที่ควรทำอย่างอื่นไม่มีดังนี้แล้ว จึงทำใจเท่านั้นให้เลื่อมใส พระศาสดาทรงพระดำริว่าพอละ ด้วยการที่มานพนี้ทำใจให้เลื่อมใสประมาณเท่านั้น ก็เสด็จหลีกไปแล้ว เมื่อพระตถาคตพอกำลังเสด็จลับตาไป มานพนั้นมีใจเลื่อมใส ทำกาละแล้วเป็นรูปดังว่าหลับตาแล้วกลับตื่นขึ้นไปเกิดในวิมานทองสูงประมาณสามสิบโยชน์ในเทวโลก ฝ่ายพราหมณ์ทำชาปนกิจสรีระมานพนั้นแล้ว ได้มีแต่การร้องไห้เป็นเบื้องหน้า ไปที่ป่าช้าทุกๆวัน ร้องไห้ครางบนพลางว่า เจ้าลูกคนเดียวของพ่ออยู่ที่ไหน เจ้าลูกคนเดียวของพ่ออยู่ที่ไหน เทพบุตรแลดูสมบัติของตนแล้วคิดว่า สมบัตินี้เราได้ด้วยกรรมอะไร เมื่อพิจารณาไปก็รู้ว่าได้ด้วยใจที่เลื่อมใสในพระศาสดาดังนี้แล้วจึงคิดต่อไปว่า พราหมณ์ผู้นี้ในการเมื่อเราไม่สบาย หาได้ให้หมอประกอบยาไม่เดี๋ยวนี้สิไปป่าช้าร้องไห้อยู่
เจ๊จ๋า หา เนี่ยหากินนะหาเนี่ยอย่างเงี้ยหากิน
ควรที่เราจะทำแก
สวยเลยคนได้บานแรกก็สวยด้วย
ท่านจึงประกาศอันแปลกดังนี้แล้ว จึงจำแรงตัวเหมือนมัทธกุณฑลีมานพ
เดี๋ยว เดี๋ยวน้องคนสวยน้องตัวเล็กถอยหลังออกไปอีกเขาจะได้เข้ากันด้านหลังได้ไง
มาแล้ว ได้กอดแขนยืนร้องไห้อยู่
อ่า
ในที่ไม่ไกลป่าช้า
จ้ะ โอเคครับหนึ่งสองสามนะครับ อ่า
พราหมณ์เห็นเขาแล้วจึงคิดว่าเราร้องไห้เพราะโศกถึงบุตรก่อน ก็มานพนั้น ร้องไห้ต้องการอะไรเล่า เราจะถามเขาดูดังนี้แล้วเมื่อจะถาม ได้กล่าวคาถานี้ว่า ท่านตกแต่งแล้วเหมือนมัทธกุณฑลี
ค่ะช่วงนี้ก็ยังอยู่ในช่วงปลงผมเจ้านาคนะคะเดี๋ยวพวกเราก็จะขับกล่อมบรรเลงผลงานเพลงงานบุญงานบวชกันไปเรื่อยๆกันแล้วกันนะคะ
อยู่
ยี่สิบปีที่พ่อ รอมา ตั้งแต่ลูกน้อยลืมตา รอมาจนถึงวันนี้ ดีใจได้ บวชบวชลูกกับเขาเสียที พ่อรอมายี่สิบปี วันนี้สมปรารถนา แม่พ่อคอยด้วยความตั้งใจ พ่อรู้ว่าลูกเป็นชาย ดีใจเสียเป็นหนักหนา อบรมเลี้ยงดู อุ้มชู ให้การศึกษา ถึงจนแม่ทนฝันฝ่าเพื่อปรารถนา วันนี้ได้บวชลูกชายสมความตั้งใจแล้วเรา เคยช่วยงานเขา ถึงคราวเราบ้างวันนี้ จ้างหมอทำขวัญไว้พรทศพลยี่สิบสี่ บวชลูกวันนี้ ชาติพี่ชน้องร่วมงาน ยี่สิบปีที่รอยาวไกล วันนี้สมดังฝันใฝ่ ดีใจกว่าได้เงินล้าน ลูกชายบวชให้ เมื่อได้ขึ้นชั้นวิมาน วันใดสิ้นลมดับขัน สวรรค์คงอยู่ไม่ ไกล ยี่สิบปีที่รอยาวไกล วันนี้สมดังฝันใฝ่ดีใจกว่าได้ เงินล้าน ลูกชายบวชให้เหมือนได้ขึ้นชั้นวิมาน วันใดสิ้นลมดับขัน สวรรค์คงอยู่ ไม่ไกล สานต่อผลงานเพลงเกี่ยวกับงานบุญงานบวชไปเรื่อยๆในช่วงปลงผมเจ้านากับพวกเรามิสเตอร์มิวสิกค่ะ ขอได้ ฟัง ฟังเครื่องไฟ ตื้นตันใจสี เครื่องไฟไกลบ้าน อย่างประเพณี วันนี้เรื่องดี มีงานทุกคนคงเบิกบานหันษา วันเขามีบวชนาคได้ลูกรักเข้าบรรพชาวาสนา นำร้อง มีลูกชายได้เวลา เกิดมา อายุอานามอย่างสอง ต้องบวชแผ่บุญว่าทานลงทุน บุญครอง แม่ใจไฟปอง มองวันนั้น วันลูกชายได้บวชสวดคาถา สมาทานให้แต่ฉันทันคน คอยเม คอยคอยอุ้มไตร เข้าใจเสียงไว้พอทศพล ร้องและแผ่บุญให้รู้กองทุนคนคอนแม่คือเป็นหนึ่งคน คนอุ้มท้องทรพีให้ต่อ และดีน้อง ก็ มีเตอรอ ฉลองงาน เงินแม่ มี ไม่มากมาย แต่มั่นใจ ต้องไม่อายเพื่อนบ้าน เครื่องแห่กระวองเมื่อควันยังคงกังวานทุกคนคงเบิกบานงานหกเรื่อง มีลูกชายได้นา ปรารถนา เดิมเนืองได้ต่อบ้านเลือง ไปเมือง วิมาน คอยแม่คอยคอยอุ้มไตร เข้าใจเสียงไว้พอทศพล ร้องและแผ่บุญให้รู้กองทุนคนคอน แม่คือเป็นหนึ่งคน คนอุ้มท้องทรพีให้ต่อ และดีน้อง ก็ มีเตอรอ ฉลองงาน
ขอลาก่อนนะแก้มกลับ ตามทางพุทธศาสนา จะบวชเอาบุญ แทนคุณน้ำนมมารดา ถึง แล้วถึงปีนี้นา สีกาเจ้าอย่าน้อยใจ ไปห่มผ้าเหลืองเรื่องรองคลองธรรม ตั้งใจผ้าเบียนไม่พรำน้อมนำด้วยความเลื่อมใส ห้องเจ็ดตำนา ไปราและเรียนวินัย สาวเอ๋ยจะลืมหรือไม่ ขอไกลไม่นานหรอกน้อง กลัวคำโบราณที่กล่าวกันมานานเรื่องนี้ สามวันถ้าจากนารีความรักที่มีต้องลอยละลอย กลัวคำพังเพยจะลงเอยตัวพี่กับน้อง สามเดือนที่เราทั้งสองต้องไกลกันเพื่อบรรพชา เดือนแปดมีนาต้องลาแน่นอน ควันตาอย่าลาใจอ่อน อย่าลืมเสียก่อนเชียวนะ
ต่อไปแล้วกันกับพิธีปลงผมนาคแล้วกันนะครับผมแล้วก็ รับเพลงถวายครูบาอาจารย์กับพวกเราวงตีมิเตอร์มิวสิกแล้วกันเดี๋ยวส่งต่อด้านบนเลยแล้วกันนะครับผมจะเจอกับพวกเราช่วง
วัสสาวาสิตภัทอย่างละที่ ชนแม่เหล่านั้น ได้เป็นผู้ชื่อว่า อนุชาตบุตรด้วยกันทั้งหมดทีเดียว เป็นอันว่า สลากยาคูเป็นต้นสิบหกที่ คือ ของบุตรสิบสี่คน ของภรรยาหนึ่ง ของอุบาสกหนึ่ง ย่อมเป็นไปด้วยประการฉะนี้ เขาพร้อมทั้งบุตรและภรรยา ได้เป็นผู้มีศีล มีกัลยาณธรรม มีความยินดีในอันจำแนกทานด้วยประการฉะนี้ ต่อมาในกาลอื่นโรคเกิดขึ้นแก่เขา อายุสังขารเกิดขึ้นแก่เขา อายุสังขารเสื่อมรอบแล้ว เขาใคร่ จะสดับธรรมจึงส่งคนไปสู่สำนักพระศาสดา ได้กราบทูลว่า ขอพระองค์ได้โปรด ส่งภิกษุแปดรูป หรือสิบหกรูปประทานแก่ข้าพระองค์เถิด
ไอ้เหี้ยเอ้ยกดสโลไม่ได้เนี่ย
พระศาสดา ทรงส่งภิกษุทั้งหลายไป ภิกษุเหล่านั้นไปแล้ว นั่งบนอาสนะที่ตกแต่งไว้ อุบาสกท่านประสงค์จะฟังสูตรไหน เมื่อเขาเรียนว่าสติปัฏฐานสูตร ที่พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ไม่ทรงละแล้ว จึงเริ่มสวดพระสูตรว่า เอกายโนอยังภิกข
วิสาสา ปรมายาตี
แล้วกลับ
ความ
ยังไงอ่ะ
คุ้นเคย กัน ที่ นะก็เป็นวัน นะธรรมสวนะ นะอีกวันหนึ่ง นะพร้อมกันนั้นก็ นะมีงาน นะบุญ งานกุศล นะงานใหญ่ อีกงานหนึ่งก็คืองานบรรพชาอุปสมบท นะงานบวช นะอุปสมบทนะขึ้นนะที่ ขออนุโมทนานะเหลือเวลาอีกแค่สิบกว่านาทีประกาศโมทนาแล้ว ขออนุโมทนากับคุณโยมมาลีอยู่ยิ่งนะร่วมทำบุญคณะกรรมไฟที่โต๊ะกรรมการในอีกห้าสิบบาท แล้วก็คุณโยมอุดมชาญกูล นะคุณโยมอุดมชาญกูลร่วมบุญคณะค่าไฟหนึ่งร้อยบาทนะสมทบเข้ากองทุนวังกลมสงเคราะห์ นะอีกหนึ่งร้อยบาทแล้วก็คุณโยมรัตดาถิ่นเดิม นะคุณโยมรัตดาถิ่นเดิมร่วมบุญคณะค่าไฟอีกหนึ่งร้อยบาทแล้วก็คุณโยมทิพย์นิสาแสงคราม นะร่วมบุญเพิ่มเติมอีกหนึ่งร้อยบาทนะขอประกาศอนุโมทนาสาธุ นะ ด้วยกันนะใครได้ยินได้ฟัง นะแล้วก็คุณโยมวรพินศรีอนุสรณ์นะร่วมบุญค่าน้ำค่าไฟหนึ่งร้อยบาท คุณโยมทองใบจงพุ่ม นะนี่ก็ฝากมาทำบุญตั้งแต่เมื่อวานนะบิณฑบาต ร่วมกองทุนวังกลมสงเคราะห์หนึ่งร้อยบาทค่าน้ำค่าไฟยี่สิบบาทแล้วก็ชำระหนี้สงฆ์อีกสี่สิบบาท นะรวมเป็นหนึ่งร้อยหกสิบบาท แล้วก็คุณโยมประนอมช่างม่วง นะก็ฝากมาทำบุญด้วยเช่นเดียวกันอีกห้าสิบบาท คุณโยมจรัญช่างบาทขอประกาศอนุโมทนา คุณโยมเล้งคุณโยมสมบัติศรีไพโรจน์นะร่วมบุญอีกหนึ่งร้อยบาท คุณโยมบางคุณโยมละไฟไทยสงฆ์นะร่วมบุญหนึ่งร้อยบาทครอบครัวอัตโน นะร่วมบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับแม่แก่ศรีฉ่ำและก็นายอรุณอัตโนสี่สิบบาทคุณโยมอัคเดชเพชรแดง นะร่วมบุญคณะกับไฟหนึ่งร้อยบาทแล้วก็คุณโยมสายันเพชรแดง นะร่วมบุญอีกสองร้อยบาทนะขออนุโมทนา ห้าสิบบาท นะพร้อมกันนั้นก็ยังมีคุณโยมเพิ่มคำงาม นะร่วมบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับบิดามารดาและก็เจ้ากรรมนายเวรนะห้าสิบบาท คุณโยมประจวบวรรณศรีนะร่วมบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับพ่อน้อมนะพระเล็กนางสาวสมศรีวรรณศรีอีกหนึ่งร้อยบาท คุณโยมสุรินทร์คุณโยมบุภายิ้มทรัพย์นะพร้อมครอบครัว นะร่วมบริจาคนะซื้อเก้าอี้นะเพิ่มเติมอีกห้าตัวหนึ่งพันบุญค่าน้ำค่าไฟหนึ่งร้อยบาทขอประกาศอนุโมทนา คุณโยมดาราแสงสิรินะร่วมบุญค่าน้ำค่าไฟเพิ่มเติมอุทิศส่วนกุศลให้กับแม่ทองใบเมฆคำ